ความห่วงใย ในความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับในขณะนี้รัฐบาลกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยและก็จังหวัดปราจีนบุรี ก็ได้มอบหมายให้ มีการทุกอำเภอนะครับจัดให้มีพื้นที่ในการจำหน่ายหมูราคาถูก ในราคากิโลกรัมละ150 บาทให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระในช่วงที่ค่าครองชีพโดยเฉพาะเครื่องอุปโภคบริโภคมีราคาขึ้นสูงขึ้นนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้จับจ่าย ใช้สอยซื้อสินค้าที่จะต้องจำเป็นต้องบริโภคในราคาที่ถูกลงนะครับและอำเภอศรีมหาโพธิ์เองก็จะได้ดำเนินการ ขับเคลื่อนนโยบายตรงนี้โดยจะได้นำสินค้าอื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีติดต่อเข้ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นไข่หรือเป็นไก่นะครับในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนโดยจะกระจายไปยังจุดต่างๆในชุมชนนะครับให้ทั่วถึงนะครับก็ขอฝากพี่น้องประชาชนว่าขอให้พวกเราได้อดทนนะครับในช่วงนี้อาจจะเป็นสินค้า ที่เกี่ยวกับพืชผลการเกษตรอาจจะมีราคาสูงขึ้นนะครับแต่ก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะครับรัฐบาลแล้วก็จังหวัดปราจีนบุรีเองก็จะพยายามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดครับ
คุณมิสมพงษ์คิดเห็นยังไงโครงการนี้ครับผม
ครับผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่กระทรวงพาณิชย์ได้มาดูแลในเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวมันออกมา ที่จะหนักมากก็คือราคาหมูแพงซึ่งเราก็ทราบปัญหากันอยู่เพราะในส่วนตรงนี้ก็ ท่านที่กระทรวงพาณิชย์มาช่วยนี้อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นการลดภาระความเดือดร้อนของประชาชนเพราะว่าตอนนี้ต้องเข้าใจว่าสภาพเศรษฐกิจของทุกวันนี้ประชาชนก็เดือดร้อนอยู่แล้วเพราะการที่กระทรวงพาณิชย์ได้มาช่วยในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับประชาชนผมอยากให้ช่วยถ้ามีโอกาสต่อๆไปเนี่ยก็อยากให้กระทรวงพาณิชย์ได้มาช่วยในเรื่องนี้บ่อยๆครั้งก็จะเป็นการดีครับ
ครับขอบคุณมากครับนะครับผม
ป้าบัวค่ะ
ป้าบัวนี่ให้ความคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้ครับ
ดีค่ะ อยากให้มีบ่อยๆค่ะ
อืม
จะได้ช่วยประชาชนไปได้ตลอดค่ะ
อยู่บ้านกี่คนบ้านอยู่กี่คน
9 คน
9 คนอย่างนี้ทานได้สักกี่วันครับอาหาร2 วัน 3 วัน
ค่ะ
นะ2 โลนะเดี๋ยวมาขายใหม่
ค่ะ
ไปดูนะแล้วมาซื้อใหม่ครับ
ค่ะ
บ้านอยู่ไหนครับ
อยู่พะยาวังค่ะ
เอาพญาวังนะ
300
300 2 โลปลาครับสวัสดีครับทานได้หลายวันอยู่นะ2 โล